คุณผู้ชมครับขยับมาดูเรื่องเตือนภัยกันหน่อยวันนี้มีเรื่องราวเตือนภัยสำหรับใครที่เป็นขาช็อปโดยเฉพาะนักช็อปออนไลน์ครับอยากจะให้ตรวจสอบให้ดีว่าท่านเข้าไปเลือกซื้อสินค้ากับร้านเนี่ยร้านเขาแหมเราสามารถไว้ใจได้หรือไม่เราสามารถมั่นใจได้หรือไม่เพราะว่าเหตุการณ์นี้ครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือข้าราชการครูบำนาญท่านหนึ่งสั่งซื้อทุเรียนผ่านทางเพจขายทุเรียนออนไลน์ปรากฏว่าพอโอนเงินเข้าไปสุดท้ายถูกบล็อกติดตามพร้อมกันในช่วงนี้ครับเจาะข่าวเตือนภัยครับ เจาะข่าวเตือนภัยวันนี้ครับเตือนภัยเหล่าบรรดานักช็อปทั้งหลายนะครับเหตุการณ์นี้นางสุปราณีฤกษ์จำนงเป็นข้าราชการครูบำนาญครับเป็นชาวตำบลท้ายช้างอำเภอเมืองจังหวัดพังงาก็นำเอาหลักฐานเข้าไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองพังงานะครับ ว่าเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้สั่งซื้อทุเรียนไป ลูกละ 100 บาทสั่งไปเนี่ย5 ลูกหลังจากที่โอนเงินไปยังธนาคารที่ใช้ชื่อบัญชีนางสาวอิสราทองปั้น ทางเพจก็แจ้งกลับมาว่าให้โอนเงินเพิ่มอีก200 บาทเป็นค่ากล่องใส่ทุเรียนทีนี้ก็เอะใจครับแล้วก็ถามกลับไปว่าที่สั่งซื้อเนี่ยเป็นโปรโมชั่น5 ลูกแถม1 ลูกส่งฟรีแต่ทำไมกลับมาคิดค่ากล่องอีกตั้ง200 บาททีนี้ทางเพจก็อ้างว่าลืมแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าจะมีค่ากล่องด้วยก่อนที่จะมีการบล็อกการสนทนากันไปทีนี้ก็เลยมั่นใจว่าโดนเข้าแล้วโดนมิจฉาชีพหลอกแน่นอน โดยนางสุปราณีบอกว่าขณะที่กำลังนั่งเล่น Facebook อยู่เนี่ยก็เห็นเพจ Facebook เด้งขึ้นมา ชื่อว่าสวนทุเรียนเขยจันทร์เพจนี้เด้งขึ้นมามีโปรไฟล์เป็นรูปดาราชื่อดังกับครอบครัวแล้วก็มีภาพโชว์ทุเรียนแล้วก็สวนทุเรียนในจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับระบุว่ามีโปรโมชั่นพิเศษลูกละ100 บาทเท่านั้น แล้วตนเองพอเห็นแล้วเนี่ยมันก็แหมรู้สึกจะอยากทานทุเรียนหมอนทองจันทบุรีขึ้นมาแถมดูแล้วก็ราคาไม่แพงก็ตัดสินใจซื้อครับแต่สุดท้ายเมื่อโอนเงินไปแล้วจึงมารู้ว่าตัวเองโดนหลอกครับ
มาดู5 ลูก500แถม1 ลูกแล้วก็ส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยเลยก็สนใจพอสนใจปั๊บก็คิดว่าอยากจะกินทุเรียนจันทร์ตามที่จริงที่พังงามีเยอะทุเรียนอะนะอยากที่กินทุเรียนจันทร์แล้วค่ะเห็นมันถูกพูดตรงๆอะค่ะเลยก็สั่งไปก็เขาขอเลขบัญชีก็สั่งเขาบอกว่าไม่มีปลายทางอยากฝากว่า ถ้าเป็นไปได้อะ เหมือนตัวเองอะให้ฟังรู้สึกตัวเองงั้นไม่เชื่อฟังเลยนะถึงทั้งลูกทั้งแฟนก็พูดอยู่เสมอแต่ว่า ก็ยังจะสั่งทั้งที่ว่าเคยผิดมามากแล้วอะนะ
ไม่ได้งอครับ
ซึ่งอย่างที่เราทราบกันก่อนหน้านี้จะมีปัญหาเรื่องของบรรดาเพจที่ขายสินค้ามีการนำภาพดาราซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเอามาหลอกขายสินค้าอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ก็เป็นการนำภาพดารามาหลอกขายทุเรียนนางสุปราณีเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยรู้มาก่อนครับว่ามีวิธีการแบบนี้คือการนำภาพศิลปินดารามาหลอกขายทุเรียนบอกว่าถ้ารู้เนี่ยก็คงจะไม่ถูกหลอกแล้วแม้ว่ามันจะเป็นเงินที่ไม่มากนักแค่500 บาทเท่านั้นแต่ก็อยากจะให้เป็นบทเรียนแล้วก็เป็นข้อเตือนใจสำหรับคนที่ชอบซื้อสินค้าทางออนไลน์บอกควรจะมีสติควรจะตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะสั่งซื้อครับ